เฟซของแม่ครับผม เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เฟซไปที่ ใต้ล่างใต้คำบรรยายนะครับผม
พักดูรถก่อน พักดูรถดู รถพังแล้วดูพัก
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย อ่าที่ไหนวะ
ไปเลยมันไปเลย
โอ้มาถึงภาคเหนือใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะอยู่ง่ายๆใช่ไหม
เชือก
เนี่ยอยู่อยู่ไหนอะตอนนี้
อะไรนะเขาค้อแม่
เราอยู่อ๋อเราอยู่เขาคอครับผม สับไพ่เดี๋ยวบ้าง อ๋อโต๊ะไปลง
สไปเดอร์แมน
หัวโปกหัวโปกหัวโปก
ระวังนะครับผม อะตอม
ด้วยสไปเดอร์แมนด้วย
หายแล้วดิ มันยังไง โอ้ยหายหาย ทุกคนตามมาเลยตามมาเลยพี่ นี่เขาทำจากรถของจริงเลย ว้าว ยอดครับเนี่ย คุณผู้ชมครับโอ้โหนี่ที่นี่มีแต่ แบบไม้ๆอ่ะ ดูเลยน่าจะเป็นรถเก่าด้วยซ้ำ ยอด ไอเดียเจ๋ง แจ่มแจ่มแจ่ม
โง่ด้วย
จดจากญี่ปุ่น